ไปค่ะเลิกงามยามดีมีทุกวันกับสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญนะคะ วันนี้นะคะเรามีปล่อยรถหน้าเต็นท์ค่ะ เป็นโคโรล่าครอสคันนี้เลย และที่สำคัญนะคนออกไม่ใช่คนไกลที่ไหนคนอรัญบ้านเรานี่เองค่ะ ไปชมกันค่ะ สวัสดีลูกสวัสดีครับสวัสดี
โชว์เพื่อนนะได้แก้วมา
เอาโชว์เพื่อนใช่ไหม ได้แก้วโชว์เพื่อนแต่รถกิ๊กเลยนะ เห็นไหม
บอกอยู่ว่าไม่ได้ทำสีเลย
ไม่มีเคลียร์เลย บอกเลยว่ากิ๊กมากมากๆจริงๆ
เอาเจ๊ไป
ใช่
รถด้วยนะคะ
เอาเจ๊มาด้วยกันมาแตงมาด้วยกัน ฮะ โอ้โห นั่นแหละ มาแตงแกก็มากับพี่เลย มาเจ้าของรถมาด้วยกันมา ไหว้ด้วยกันเลยลูก มาค่ะ วันนี้นะคะเลิกงามยามดีนะคะ รถคันนี้นะ Corolla Cross บอกเลยว่ารถสวยมากไมล์หมื่นกว่าโล ไปอยู่กับเจ้าของนี่น้องแตงของเรานะคะ แล้วก็ให้ขอให้ Corolla Cross คันนี้นะนำเงินนำทองให้แตงนะคะ พาเงินเข้าบ้าน แล้วที่สำคัญเดินทางไปไหน พาลูกไปเที่ยว แล้วก็เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางสาธุ เฮงเฮงปังปังๆนะลูกนะ มาด้านในเลยลูก แตงเธอเข้าไปเลย ไปเลยลูก แตงไหว้รถเลยเดี๋ยวนะ อันนี้ลูก อันนี้คล้องด้านหน้า ด้านบนไม่เอาตรงนี้ เดี๋ยวมันเข้าไอ้นี่ เข้าสายของนี่ตรงกระจกเลยลูก นั่นแหละ ไหว้เลย ให้แม่ยานางคันนี้นะคะ ไปอยู่กับน้องแตงคุ้มครองเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางที่สำคัญ พานำเงินนำทองเข้าบ้านกดเลยลูก3 ครั้ง นั่นแหละมา เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปรอบรถกัน อันนี้พาด้วยลูกเฮียให้พาด้วยจ้ะ ไปไงคะ FC คนไหนอยากได้รถสวยๆ แบบด้านหลังของเกดนะคะ Corolla Cross นะคะ ทักหาเกดด่วนค่ะ มีให้เลือกหลายคันเลยค่ะ สนใจรถทักมานะคะ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญบ๊ายบายค่ะ